สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้มาส่งงานกับ Chevrolet Colorado นะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่นะครับ จะเป็นวงแหวน บี เอ็ม Style ติดขึ้นมาเลยนะครับ อ่า นี่นะครับวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ไฟต่ำครับ คันนี้นะครับจากของเดิมซึ่งเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับลูกค้าบอกไม่สว่างเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector Bi-vox เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมกับวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ตัวนี้นะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับ สกรีนโลโก้ร้านที่ตัวเลนส์เลยนะครับ Bi-vox เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับสูงครับ ตัวนี้นะครับเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งกันนะครับ นี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งนะครับ ตัวเส้นคัทออฟคมๆนะครับ ยกไฟสูงทีสว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุด projector แบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ